ถ้าซื้อห้าเก้าบ่ทำนาก็ได้กินข้าว
อืม
ออกปั๊บขายปั๊บปืนบ่ขายถ้าขายนี่ขายสองตัวล่างสองตัว
ห้าเก้า อย่างอื่นบ่ต้องซื้อคู่เดียวนี่แหละห้าเก้าซื้อไว้สัก
นี่
ยี่สิบห้าบาท
ห้าเก้า
ยี่สิบห้าบาท
หืม
ซื้อไว้แล้วนะยี่สิบห้าบาท
เท่าไหร่ก็ปู
แค่ละสิบตัว
ห้าเก้ายี่สิบห้าบาท แม่ลิน
อันนี้พ่เถียงเขา
ค่า
เมื่อที่แล้วเถียงเขาเขาเขาให้หนึ่ง
ค่าคายใบสี
อ๋อ
อืมค่าคายใบสี
ค่าค่ายบายสี
เถียงอันผู้ใดบอกว่า
ห้าเก้า
ไอ้เจ้าของเลือกซื้อสองเขา ก็เถียง
ซื้อยี่สิบห้าบาทประสัน
มันจะเถียง
ยี่สิบ
พี่น้อง
ตัวเถียง
ห้าบาท
เอาเป็นค่า
ได้จากบาทก็ไปคูณเอาเอง
อ่า
แต่ว่าถูกละ
เฮ้
ถึกถึกแล้ว
ถูก ถูก บ่ต้องไปเอาตัวอื่นผู้ใดว่าพระแก้วพระแสงพระเขียวมาก็บ่ต้องไป
แม่
โอ
ฟัง
แล้วสาเนาะอยู่นี่ของ
้
ข้างเทิงบ่ปู
ผมมันแรงเด้
บ่บอก
ที่ดังมาจะใช้กระสร้างบ่ปัว
ตัวช่างห้าเก้ายี่สิบห้าบาทพอจบ
เจ้านี่ออกเป็นห้าล้านหนึ่ง
โอ้ห้าเก้ายี่สิบห้าบาท
ห้าเก้ายี่สิบห้าบาท
อืม
คูณไหนเนี่ยเป็นยัง
ได้แค่นั้นแหละ
คูณไหนเนี่ยเป็นยัง
คูณคูณ
อืม
ยังก็
คูณไหนเนี่ย
ห้าเก้ายี่สิบห้าบาท
ห้า
เออ
คูณ
เก้า
เอาอย่างเจอคูดอยู่
ยี่สิบห้าบาทไปคูณเอาเอง
ห้าเก้าซื้อยี่สิบห้าบาท
ห้าเก้ายี่สิบห้าบาท
จำเพาะแม่ลินค่าบายสีค่าคาย
เออ
อืม
ห้าเก้ายี่สิบห้าบาท
เอาโอ้แม่
เฉพาะแม่ลินคนเดียวเหรอคะ
เพิ่น เพิ่นให้คูณเลยเลย
แม่ลินแม่ลิน
ว่าเข้าใจ
ยี่สิบห้าคูณห้าเก้า
ยังว่าเข้าใจ
ห้ายี่สิบห้าคูณห้าสิบเก้าได้ได้เท่าไหร่
โอ้
เคยคิดเลขครับ
ยี่สิบยี่สิบเก้า
ห้าเก้ายี่สิบห้า
อ่า ห้าเก้า
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า
อืม
ห้าสิบเก้า
ไปซื้อยี่สิบห้าบาท
อืม
เป็นเงินเท่าไหร่คุณเอาเองค่าคายบายสี
คูณยี่สิบห้าบาท
อ่า
เท่ากับหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
อ้าว กัดคูดออกมาเตี้ย
เนี่ยกันคูณออกมา เก้าห้ามันวะ
อืม อ่า
รอบสองเก้าห้า
เออ
เบิ่งหมดนี่แหละคน
ซื้อเลย
<laughs>
คูณ
บ่แม่นเก้าห้าห้าเก้า
สองห้า แน่
ไปซื้อห้าเก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้ากับส้องห้า
โอ ห้าเก้าตั้งสามรอบละ
ห้าเก้าคูณสองห้า
ห้าเก้าซื้อยี่สิบห้าบาท
ซื้อยี่สิบห้าบาท
เท่ากับ
จะได้เงินจากบาท
ไปคูณเอาเอง
หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
อืม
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 แม่ลินจะถูกแค่นั้นน่ะ
อืม
ว่ากล้าซื้อหลายเนาะ
ซื้ออย่าไปซื้อหลายซื้อแค่ยี่สิบห้าบาท
อืม อืม
ซื้อล่างหรือบนก็คิดเอาห้าเก้าพอจบ
มัน
จะไปถึงกรุงเทพก็แค่ห้าเก้า
สิบสี่นี่ สิบสี่นี่คืออันแท้ไปมันได้กันเพราะว่าเป็น
แล้ว
ฟัง
เป็น
ลูกล่ะ
ทางนี้
เลขอะไรที่เขา
แล้วลูกล่ะ
จะ
จะตั้ง
โคราช
ไปถึงกรุงเทพก็ซื้อแค่ห้าเก้า
อ่า
อืม
อย่าไปซื้อตัวอื่นเด็ดขาด
เบิ่ง
อย่าไปซื้อตัวอื่นจะไม่ได้เงิน
เบิ่งพอเทียบจักว่าเอาแล้วจบ
อ่า
เอาแค่ห้าเก้านี่เนี่ย
เบิ่งพอเทียบให้เบิ่งนี่ละ
อืม เอาหาเก้าได้พี่น้องเด้อ เนาะ
ถ้าซื้อห้าเก้าบ่ทำนาก็ได้กินข้าว
อืม
นี่ของข่อย ก็ซื้อแล้วเด้อ
อันนี้รับประกันเนอะยิ่งกว่าทองคำเนอะ
เรียบร้อยแล้ว เห็นบ่
ทองคำนี่มันมีค่าเท่าไหร่
อืม
เปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่
หลายเขาก็
วันต่อวันเด็กทองคำ
เปอร์เปอร์เซ็นต์
ได้มาก่อนมัน
เก้าสิบหก
ทองเก้า
มาเข้ากันดี
เก้าสิบหก
เก้าจุดหกห้าเนาะ
ครับผมประมาณพุ่นแล้วเกือบร้อยพุ่นแล้ว
เอออันนี้ก็ประกันไว้ก็เกือบร้อยแต่พอถึงร้อยดีเก้าจุดเก้า
เดี๋ยวยังว่าได้เถียงเอาอยู่บ่เศร้าอยู่ว่าจะของเถียง
อืม เอาพี่น้อง
เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์แหละห้าเก้าเนอะอย่าไปกลับเนอะ
ไม่ต้องไปกลับ
ห้ามกลับ
บ่กลับเลย
ห้ามสับขา
นี่เรียบร้อยแล้วผู้เขา ผู้เขาขายเขาเขาเรียบร้อย
ห้าเก้าแต่บนหรือล่างบ่บอกบอกบ่ได้
อ
ทั้งหมดเท่าไหร่
ืม
สองพันหกร้อยสี่สิบบาทอ่ะ อืมอันนี้
เอาพี่น้องเด้อห้าเก้าไม่ต้องกลับ ห้าเก้า
อย่าไปกลับแล้วอย่าไปสับไปสับมาซื้ออย่าง มันหลายซื้อแค่ห้าเก้านี่
อืม
จะถึงจะบนก็บ่รู้ละอืมแล้วแต่
ครับผม
วาสนาไผมันแต่ว่าแม่ยายลินถูกอยู่
อืม
ถูก
แม่ลินไปกะ
ยี่สิบห้าบาท
คือสิ
ถ้าซื้อ
นำกันหลายๆคนคือสิถือแต่ยะลิ้นเด็กปู่
ซื้อหลายกว่านั้นบ่ได้ ฮะ
มานำกันหลายๆคนคือสิถือผู้เดียว
เอาวาสนาอืม
คือมันทุกคนตัวยาลิ้นได้ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้า
เงิ
<laughs>
บาทนอก
นมันอยู่
เออ
อื่นเขาจะได้เป็นล้านก็แม่ลินก็ได้แค่ยี่สิบห้าบาท
เออ โอ้ห้ามซื้อเกินนี้ห้ามเออ
แม่ลินอย่าไปซื้อเกินนี้ได้เดี๋ยวเลขจริง
เนาะ ถือหลายๆ
<laughs> เออโอ้เอา
ผู้คนถือหลาย
เออ
ผู้กากติได้หลายคือเก่าล่ะเนาะ
เออ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นปริศนา ของ
บ่มีคนอยากถามเด็กบนเลยนะอุ้ย
หืม
อยากถามอยู่
ว่าเรื่องเลข
โอ้อยากรู้อง
หนูก็อยากถามอยู่
บ่มีผู้ถามเลย
เอา
ถามหน่อยนะ
ห้าเก้านี่เป็นล่างติสะ
อืม
บ่รู้หรอบ่มีคนถามเลขบนเลย
โอ้สามตัวสะเอาปูเอ้ยหมดไม่แล้วสะ
โอ้ยลูกมัน
งั้นให้แกถาม
น่ะ
เรื่องเลขบนอยู่
อยู่บนอยู่ล่าง
อ่าโอ้ยลูกหลานก็
บอบอกดิ
เห็นไหมาก
เลขบนนี่จะบอก
ปู่ว่าบอบอก
เออ
เลขที่มันออกแล้วนี่เอามาใส่กันเนี่ยมันอยู่เลขบนหมดยังบอกหลายครั้งละ
โอ
คุณนี่ก็ว่าจำนี่
้
บอกว่าบอกมาตั้งแต่วันแรกวันเลขมันออกแล้วนั่นน่ะมันยังจะอยู่บนคือเก่า อย่าไปเอาคิดอย่างอื่น
อืม
ที่ไปนี่มันเป็นเลขล่างหมด
โอ้ที่ให้มา
อืม เลยบอกบอกว่าห้าเก้าให้ซื้อห้าเก้า
อืม
หนูเปิดให้จักสองตัวได้ไหมคะเลขบุตร
บนปู่ใหม่เด้อ
อืม
บนน่ะ
ค่ะ
เอาสามตัวบนแล้วผู้บาทนี่คาดว่า
บอกว่ามันหมดไฟ
บนเนี่ย ถ้าเกิดมันมาตัวเก่า สูงก็บอกมักคือเก่า เลขมันจะมาตัวเก่าเลย
ศูนย์หนึ่งเก้า
อืม
อย่าด้วย
ถ้าเบิ่งนะ
ไม่ หนูยังไม่ได้เล่าเลยหนูจะเล่าอีกตัวนึง
อืม
เล่าเล่า หนังจังค่อย
มันจะออกเลขตัวเก่าเลยข้างบน
ออกตัวเก่า
ข้างบนเลย
เออข้างบนนี่เป็นตัวเก่าหมด ที่อยู่
มันจะสับกันอยู่หรือเปล่าปู่
โอ้ถูกว่าถูกแล้วนั่นอืม แต่ซื้อตำแหน่งไหนก็ถูกแต่ขอเอางวดที่มันออกไปแล้วนะไปซื้อเป็นข้างบน
อืม อืม
อันนี้อันนี้พอได้บอกข้างล่างนะ
เก้าสิบก็ว่ายัง
เอ๊ะอยู่ซื้อจะป้า
เนี่ย อืม
เดี๋ยวฟ้าเว้าไปอย่าง จะให้เบิ่งดู
อ่าพี่น้องเนาะก็
เลขมันออกข้างบนเหมือนเก่า
ครับผม
มันมันออกแล้วอะไรอ่ะมัน
เพิ่งที่ปูนี่นี่
อะไรล่ะเนี่ย
ก็ได้ รางวัลสิบสองล้านจ้ะ
เออ
อืม
ตัวไหนล่ะ
นี่ ลองเอาศูนย์มาใส่นี่ที่มันจะเป็นอะไรล่ะมันตัวเก่าอยู่บนนี่เอาศูนย์ตัวนี้ย้ายมาใส่ตรงนี้ อืม
หืม
อืม อันนี้
เลขฝัน
เอาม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 าตัวแดงๆมาเขียน อู้หน้าเก่าเอา
มีอยู่ข้างล่างกันเลยครับ
ก่อนจะมาเนี่ย หนูฝันว่าหกนี้
เอาบนบอกปู
อืม
หรือทางไหนปู
เนี่ย อืม เขียนตัวนี้
มองไปมา
อืม
ศูนย์
อืม ศูนย์
เจ็ด
อืม แล้วก็เก้า
แต่ว่าเห็นสองตัว
อืม แล้วก็หนึ่ง
ห้า
อืมตัวเก่าอยู่บนนี่
แต่สิบเก้า
อืมสลับแล้วปูเนาะว่าหันมันออกศูนย์หนึ่งเก้า
อืม อืม
งวด
มันจะสับสับแค่หนึ่งจะแล้วหนึ่งมันอยู่กลางใช่ไหม
ฮะ ครับ
หนูก็ยังถูกแล้ว
อืม เนี่ยมันตัวเก่าบ่เนี่ยเอาไปให้
ศูนย์
ตัวเก่า
แม่ดีหมวกเบิ่ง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 
งวดที่แล้วออกศูนย์หนึ่งเก้า
นี่มาเอาไปเบิ่งอืม
แม่เข้าไปแม่
อืม
ปู่ให้มาเอาไปเบิ้ง
อืม
โอ้ย ปึกคักปึกแน่เนาะ
หาหา
อืม
สมองออกแต่ใบสีอย่างเดียว
ตัวเก่าหมดแล้วนี่
เอา
จ้า
บ่ยากค่ะ
เอาเอาไปเบิ่งเอาอันนี้ไปนี่
ไม่ยากหนูที่ไปจับ
เอาทางไหนล่ะ
เอาที่กลับไป
นะเป็นหก
ขอห้าแสนได้สองแสนห้าหนูก็
สั่นแม่
เออ
เอา
เอาพูดไปจั่ง
เออไปหมุนเวียนนั่นแหละ
<laughs>
ไปไปไปอยู่ข้างนอกนู่น
มาพี่
ได้อยู่ยี่สิบห้าบาทเนอะอย่าซื้อเกินนั่น
โอ้เอา
เอ้ยจะไม่ทอดแม่
ห้าเก้าได้พี่น้องเด้อ
ปากกาแดงปากกา
ครับผม
ระวังกลับหัว
อืม เอาสำหรับเอ่อบนออกตัวเก้าว่าสั่นพี่น้อง เนาะ ตัวเก่า
มากบ่มากก็ต้องเอาล่ะแม่
อืม เนาะงวดที่ผ่านมาออกศูนย์หนึ่งเก้าแต่ว่าบาทได้ปูให้ ศูนย์เก้าหนึ่ง
อืม
ตัวเก่าแต่ว่าสลับตำแหน่งอยู่
ตัวเก่าหมดยังอยู่
ตัวใช่ไหมสลับตำแหน่งเลย
สลับตำแหน่ง
อ่าศูนย์หนึ่งเก้าบาทนี้ให้ศูนย์เก้าหนึ่ง
ใช่
ให้เพิ่นไง
อืม
โอ้ย
นั่นแหละคือเลขที่หนูฝัน
ให้เจ็บหัวเข่าอยู่นี่โอ้ยสิได้
เอาแต่ว่าล่างที่แน่ๆก็คือล่างนี่ อย่าไปซื้อตัวอื่นเด็ดขาดพี่น้อง เนาะก็คือหาเก้าเท่านั้น
โชคมันเราด้วย
อืม
แต่ยังไม่รู้
สมพร
หรือเป็นไอ้
เนาะ
บทต้องกราฟก็คืออะไรล่ะสี่หนึ่งหรือหนึ่งสี่
<laughs> เอาตามนั้นละพี่น้องเนาะเอาตามตัวเลขนี่แหละเนาะ
ใช่ไหม
ปูสั่งคือ
อ่าไม่
คือ
นะ
แฟนโอ้ยไปซื้อได้หมดแล้วมันยังยี่สิบกว่า
สาธุสาธุสาธุองค์ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณของเทวดา องค์ของบิดามารดาอุปัชฌาย์อาจารย์เทพไทยเทพาอารักษ์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเน้อเจ้าข้าเอ๋ยเทพบุตรเทวดา ขอให้เลขนิมิตเรขยันตังของข้าพเจ้านี่ขอให้โดนถูก ของรางวัลที่หนึ่งทั้งเบื้องล่างและเบื้องบน ผู้คนทั้งหลาย ที่ได้ ส่งจิตส่งใจมายังวังจกหลอกแห่งนี้หรือที่ได้มาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ขอให้ มั่งมีสีสุขด้วยเงินทอง ให้ถูก เลขท้ายและนาที เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายรางวัลที่สอง โดยทั่วหน้ากันหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดพระเคราะห์เสนียดจันไร เคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์จังไรอับปีจังไรไฟไหม้ทั้งหลาย ก็อย่าได้มีบังเกิดด้วยพระพุทโธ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  ด้วยพระพุทโธด้วยพระธัมโมด้วยพระสังโฆขอให้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณหลักบ้านหลักเมืองคุณปู่ย่าตายายจงรักษาดูแลลูกหลานความเจ็บก็อย่าได้ไข้ความใคร่ก็อย่าได้มี ความทุกข์ยากเข็ญใจก็อย่าได้มีบังเกิดในชีวิตขอให้มั่งมีสีสุข เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน คิดสิ่งใดไม่แม้นว่าผิดศีลธรรมก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาสมลาภสมผลด้วยกันทุกท่านทุกคนด้วยโอมอุอะมุมะมูมา โอมอุอะมุมะมุนมังสมบัติพัฒฐานแก้วแหวนเงินทอง เทวดาจงเปิดโชคเปิดลาภเปิดขุมทรัพย์ธรณี ตลอดถึงทั้งปู่พญานาคาพญานาคีพญานาโคพญานาคัง พญานาคะผู้รักษาสมบัติอยู่ใต้ปฐพี ก็ขอให้เปิดแก่มวลมนุษย์ทุกท่านทุกคน โดยขาเทิน
สาธุสาธุสาธุครับผม